สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะกับจ่าป้อค่ะมื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับลุงการค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อนี่ก็ได้ยินว่าลุงการนี่เพิ่นฝันดีคักค่ะท่านผู้ชม ในความฝันนั่นเพิ่นว่าได้ไปออกรถเกี่ยวรถไถว่าซั่นแต่ว่าในความฝันนั่นเนาะเพิ่นว่าขับรถเหยียบคนตายค่ะ เลือดฟงใส่ทะเบียนรถค่ะท่านผู้ชมในความฝันนั่นลุงการเพิ่นเห็นเลขทะเบียนรถสามตัวจังๆเลยค่ะ เรื่องราวความฝันสิเป็นจั่งใดลุงการเพิ่นสิได้เลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ มารับชมรับฟังนำกันเนาะไปสอบถามความฝันกับลุงการนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
ห่างหายไปโดนเติบนะลุงการเนาะ
อยู่บ้านบ่ได้ไปไสนอนอยู่แต่เรือน
อยู่บ้านก็ยังพอเที่ยงมาแต่กี้คือบ่เห็นสันลุงการผมมาคือบ่เห็นจักเทื่อ
เพิ่นเพิ่นปิดประตู
นอนอยู่เรือนแหละ
เวลาอยู่เรือนนี่เพิ่นก็ปิดล็อกทางหน้าพุ่นเด้แต่
โอ้
เอ้ย
ว่าประตูหลังเปิดไว้เด้
นอน อยู่เรือนแหละ
ปิดล็อกเอาเลขผู้เดียวตัวสันนี่เนาะอักเอาผู้เดียวคักๆตัวนี้
นอนอยู่ข้างในนั่นล่ะ
<laughs> งวดนี้ฝันแล้วบ่ครับผม
ฝันล่ะ
ฝันว่าจังไดลุงการบ่สู่พี่สู่น้องฟังหน่อยครับ
ฝันว่าไปฝันว่าไปออกรถเกี่ยวกับรถไถมาสองคันพร้อมกัน
ออกรถเกี่ยวกับรถไถ
แม่น ออกมาแล้วก็ไปไถนา ไถนาก็แล่นขึ้นมาจากนาก็มาเหยียบคนบาดนี้ เหยียบคนก็เลือดแตกฟงใส่ อั่น เลขทะเบียนรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามก่อนลุงการนี่ไปออกรถเกี่ยวกับรถไถนา
แม่น
มาพร้อมๆกันทั้งสองคันเลยบ่ครับ
แม่น
โอ้ยเงินหลายเนาะบัดนี้เขามาจ้างบ่ไปจ้างจ้างไปไถนาบ่ครับ
เขามาจ้าง
โอ้เขามาจ้างไปไถนาก็เลยไปไถนาให้เขาเจ้า
แม่น แม่น
บัดนี้แล่นขึ้นมา
แม่น
มาเหยียบเหยียบคนบ่หรือเหยียบอีหยังลุงการ
มาเหยียบคน
โอ้รถไถน่ะบ่ครับผม
ครับ
โอ้ยบ่เห็นซะบ่
บ่ได้สังเกตเดะล่ะ ถ้าได้แนม ถ้าได้แนมไปทางข้าง
เนี่ยมันนี่ความฝันเนาะมันเขาก็บ่ฮู้เนาะ <laughs> ก็ก็จักจักเห็นบ่เห็นแล้วในความฝันเอาลุงการเนาะว่าสิอย่าเฝ้าหายเด้อ
แม่น <laughs> แม่น อือ
โอ้เหยียบเขาเจ้าแล้วเลือดกระเด็นไปเปื้อนใส่กับป้ายทะเบียนรถจังซี่บ่ครับผม
แม่น
อือสาดใส่เลย
เลือดฟงใส่รถ อั่น ทะเบียนรถก็เลยแนมเบิ่งตัวเลข
อืมคนตายบ่ครับผม
ตาย
โอ้ตายคาที่เลย
ตายคาที่
อืมทะเบียนรถตัวใดลุงการ
ทะเบียนรถ ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
แม่น
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ทะเบียนรถไถโอ้ยศูนย์เก้าห้าครับผม
แม่น
อืมแล้วจังไหนอีกต่อไปครับผม
ต่อไปก็ว่าสิเอารถมันเหยียบคนแล้วก็เซา ก็ไปจอดไว้ จอดไว้ก็ไปก็หนีนะก็ย่างหนีก็ย่างหนีจากรถ
อย่างนี้จากรถ
ย่างหนีจากรถไปทางอื่น
อืม
ย่างอ้อมไปทางอื่นแบบก็มีคนมาเบิ่งเต็มก็เลยไปลี้เขาเจ้านะ
ห่วยในความฝันยังย้านอยู่เนาะ
ไปลี้เขาเจ้า ย้านเขาเจ้ามาฆ่าว่าซั่นเถาะ
อื
ย้านพี่น้องเขามามาฆ่านะก็เลยไปลี้แต่ก่อนว่า
ม ครับ
ไปลี้เบิ่งแล้วบ่มีเขาบ่เฮ็ดอิหยังก็เลยออกมา
อืม
ออกมาเบิ่งเขา เบิ่งเขาเบิ่งแล้วโอ้ยก็เลยย่างกลับเมือ
ตายคาที่เลย
ตายคาที่ย่างกลับเมือเรือน
อืม
ก็เลยไปนอนเล่นนอนเล่นนอนนอนเล่นคราวหนึ่งแต่พอดีลุกขึ้นไปหาย่างไปร้านค้าไปบัด
โอ้ไปร้านค้าเฉยเลย
ไปร้านค้าไปหาซื้อยาสูบยาหยังพู้นแหล้ว
อืม
เวลากลับมาก็มานอน นอนไปนอนมาก็นอนหลับ นอนหลับบาดนี้ตื่นขึ้นมาบ่เห็นพอคนจักไปไสเบิด
<laughs> บัดหาตื่นอีหลีบัดนี้บ่เห็นจักคน
บ่เห็นจักคนพร้อม
แต่แต่ในความฝันน่ะตกใจว่าซั่นว่าไปเหยียบเขาตาย
แม่น ตื่นขึ้นมา
แล้วคนที่ถูกเหยียบแม่นคนบ้านเราบ่หรือแม่นหรือแม่นคนคนรู้จักหรือบ่รู้จัก
คนในบ้านนี่แหละ
คนในบ้าน
แม่น
อืมก็เป็นคนบ้านเดียวกันอยู่เนาะ
บ้านเดียวกัน
อืมตกใจอย่างคักเลย
ตกใจแหล้ว
โอ้แนวบ่เป็นไผก็ต้องตกใจเนาะลุงการเนาะเพราะว่าขี่รถเหยียบคนตายปานนั้นแต่ว่าเลือดนั่นไปไปสาดใส่ทะเบียนรถแม่นบ่ครับ
แม่น แม่น
โอ้แนวนี้มันก็ต้องทะเบียนรถอย่างเดียวคือว่าน่ะเนาะจ่าป้อ
ค่ะ
อาใช้ทะเบียนรถ
เนาะ ทะเบียนรถตัวไหนก่อนลุงการทะเบียนรถ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้าห้า
แม่น ศูนย์เก้าห้า
มันมีสามตัวเท่านั้นบ่ครับ
แม่นมีสามตัว
โอ้เก่งๆเลยครับผมท่านผู้ชมศูนย์เก้าห้าได้อครับผมท่านผู้ชมลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะบ่แน่ได้ครับผมเพราะเที่ยงเคยเห็นหลายคนหลายท่านแล้วมีความฝันแนวนี้เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับเลือดไปกระเด็นสาดใส่ทะเบียนรถนี่มักจะออกตรงๆได้ครับผมออกเป๊ะเลยลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชมอ่ะก็สิประมาณซ้ำนั่นแม่นบ่เพราะว่าตกใจอย่างคักตอน
แม่นส่ำนี้
ท่านผู้ชมเป็นตัวเลขของลุงการเนาะฝันว่าไปออกรถไถรถเกี่ยวว่าซั่นแต่ว่าในความฝันนั้นขับรถเหยียบคนตายค่ะ
อยู่ในความฝันแต่ว่า
เห็นเลขทะเบียนรถ ศูนย์เก้าห้า เลือดฟงใส่ทะเบียนรถเลยค่ะ นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางความฝันของลุงการเนาะให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาค่ะสำหรับตัวเลขของลุงการสำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ขอฝากช่องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าปอค่ะ ถ้ามีตัวเลขเรื่องเล่าวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าปอมีของดีมาฝากค่ะ ไปเบิ่งของดีนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะนมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมา คือการไอ้ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างหนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ อ่าเป็นเมตตามหานิยม อ่าไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อ่าอยู่ในเอ่อ ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานาบใจขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้างแล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกันคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้าง คือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่สร้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
ค่ะ สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะเป็นหนวดสีเพิงน่องสร้างค่ะจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมัน ช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีผึ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปช่วยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาหนวดสีผึ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผก็ผู้นั้นรักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตา รักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ช่วยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ